ณแหล่งนี้ที่พักจิต ณแหล่งนี้ที่พักใจ ณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ ณแหล่งนี้สายธารใจไหลสู่เรา ขอเชิญทุกท่านสดับรับฟังกับ ละครที่เราได้สรรสร้างมาเพื่อทุกท่าน เชิญชมครับ ณเมืองนนทบาโรเนียน ในวันที่อากาศร้อนจัด ถนนเงียบสงัดไร้ซึ่งผู้คน ข้างหน้ามีแต่เพียงรถขายลูกชิ้น พ่วงจักรยาน พ่อค้าที่หน้าตาเหมือนหลุดมาจากหนังของอากิระคุโรซาวะ ชายผู้นี้เป็นใครกัน เหตุใดจึงดูประหลาดได้ถึงเพียงนี้ ซามูไรลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นครับ ลูกชิ้น ลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นครับ ลูกชิ้น ลูกชิ้นปิ้งครับ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ข้าน้อยปั่นจักรยานมาหลายวันติดต่อกัน แต่ก็ยังไม่อาจเพิ่มยอดขายได้ หรือชาวเมืองนี้จะไม่ชอบกินลูกชิ้นกันหรืออย่างไร แต่ก็อาจเป็นไปได้ว่า ธุรกิจของข้าน้อยนั้นโดน digital disruption ด้วยหรือ แต่ไม่น่าใช่ หรือจะเป็นเพราะนายทุนกินส่วนแบ่งตลาดลูกชิ้นข้าน้อยไปหมดแล้ว ก็คงต้องปั่นต่อไปเสียแล้ววันนี้ มีลูกชิ้นอะไรบ้างพ่อค้า ท่านอยากเลือกกินอะไร ท่านก็กินได้เลย ข้าน้อยจะจัดการปิ้งให้ท่านเอง แต่ข้าน้อยขอเติมถ่านเติมไฟให้แก่ชีวิตก่อน ขายดีไหมล่ะ เศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย ซามูไรเนี่ย แม้จะขายของไม่ได้ ไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียว หรือไม่มีข้าวกินเลย พวกเราก็จะไม่บ่นหรือไม่โอดโอยหรอกท่าน แค่ข้าได้ทำให้ผู้อื่นอิ่มท้อง นั่นก็นับว่าเป็นความประสบความสำเร็จที่สุดของข้าแล้ว เอ้า เสร็จแล้วนายท่าน เฮ้ย ข้าเนี่ยไม่ได้มาซื้อลูกชิ้นหรอก เจ้าซามูไรโจ้ ข้าตามหาเจ้ามานานแล้ว ไปตายซะ ท่านจะมีความแค้นอะไรกับข้าข้าก็มิอาจทราบได้ท่านจะแค้นเคืองอันใดจนหวังเอาชีวิตข้าน้อยข้าน้อยก็มิอาจเคืองคุณ แต่ท่านบังอาจเรียกชื่อข้าผิด ผา รังคลื่นเต่า ถือว่าแข็งแกร่งไม่เบานี่กับการเป็นซามูไรปลายแถวอย่างเจ้าน่ะ แต่มันยังไม่พอหรอก พันปักษา กระสุนวงจักร เห็นทีถ้าจะสู้ด้วยวิชาคาถาแบบนี้ต่อไปก็คงจะหารู้ผลไม่ เราเป็นซามูไรกันทั้งคู่จะด้อยค่าในดาบตัวเองไปทำไมล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า จะได้ใจไปนักเลยไม่ใช่แค่เจ้าหรอกที่ใช้ฮาคิได้ โย เฮ้ยอ่ะฮะอ่ะเอ้ยอ่ะอ่ะเอ้ยอ่ะอ่ะเอ้ยเฮ้ยเอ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 ้ยไอ้เจ้าอ่ะ อ่ะเชอะเชอะ เคล็ดวิชาลับ ดาบหนักแผ่นดิน เฮือ การที่ท่านพ่ายแพ้ให้กับข้าในครั้งนี้มันก็ไม่ผิดอะไรหรอก เพียงแต่ว่า ข้าชื่อโจ้ตั้งหากล่ะ